สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับผมก็เจอนาฬิกาที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรือนนะครับเลยอยากจะเอามาให้กับเพื่อนๆนะครับได้รู้จักกัน นาฬิกาเรือนนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรง การออกแบบเนี่ยเน้นความทันสมัยแล้วก็สปอร์ตครับนี่คือนาฬิกาที่ผมได้พูดถึงในวันนี้นี่คือเรือนจริงเลยนะครับนาฬิกาตัวนี้อยู่ในซีรีส์ของ CITIZEN PROMASTER ECO-DRIve Marine Series Yacht Timer นะครับเป็นนาฬิกาที่ถูกออกแบบมาสำหรับการแล่นเรือใบโดยเฉพาะ เอาล่ะเพื่อนๆมารู้จักกับรหัสนาฬิการุ่นนี้กัน นาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสว่า JR4065-09E ตัวเครื่องนะครับจะเป็น Caliber C660 ที่ผมได้เลือกนาฬิกาตัวนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมในวันนี้ก็เพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบนาฬิกา G-Shock พอเห็นนาฬิกาตัวนี้นะครับผมรู้สึกเลยว่าเอ้ย มันหน้าตาของเขาเนี่ยนะครับจะคล้ายคลึงกับนาฬิกา G-Shock รุ่น GA 100 ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันน่าสนใจครับแล้วพอไปดูรายละเอียดต่างๆของนาฬิการุ่นนี้นะพบว่านาฬิกาตัวนี้มันออกแบบมาให้ทนทาน เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ในซีรีส์ของนาฬิกา CITIZEN PROMASTER นาฬิกา CITIZEN PROMASTER นะครับจะเป็นนาฬิกาที่มีแนวคิดว่าไปได้ไกลขึ้น ลึกขึ้น สูงขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นครับเป็นการท้าทาย limit ของตัวเอง เป็นนาฬิกาที่ ใช้ในการผจญภัยโดยเฉพาะเลยอารมณ์แบบนั้นเลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆเรามาชมความสวยงามกันแบบใกล้ๆดีกว่าเอาละมาชมกันนะครับสำหรับนาฬิกาตัวนี้ต้องบอกว่า ในความคิดแรกของผมเลยนะที่ผมได้จับนาฬิกาตัวนี้เลยนะ ผมสิ่งแรกที่ผมดูคือวัสดุ คือ CITIZEN เนี่ย วัสดุของเขานะครับจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยคือวัสดุเนี่ยจะมีความทนทาน ความแข็งแรงแล้วก็ความคมชัดครับเพื่อนๆดู มันมีความคมชัดมากๆ แล้วก็ วัสดุต่างๆเนี่ยนะครับดูแข็งแรงให้ดูด้านข้างครับนี่ เนื้องานเนียบละเอียด สาเหตุก็เพราะว่า CITIZEN เนี่ยนะครับมันเป็นนาฬิกาที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนญี่ปุ่นที่ชอบสินค้าที่มีความสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนั่นเองนะครับนี่ครับ ด้านข้าง นี่ครับสัญลักษณ์ของ ProMaster นะครับ สายรุ่นนี้นะครับในส่วนของกระจกเนี่ยจะเป็น Mineral Crystal นะครับและในส่วนของตัวเรือนจะเป็น Stainless Steel สายจะเป็น Polyurethane แบบนิ่ม นี่ครับหลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับนาฬิกาในส่วนของสายโพลียูรีเทนแบบนิ่มอยู่แล้วเพราะว่า สายโพลียูรีเทนแบบนิ่มเนี่ยนะครับจะใช้ในนาฬิกา G-Shock ที่เป็น นาฬิกาที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายโดยเฉพาะ สายโพลียูรีเทนแบบนิ่มเนี่ยข้อดีคือสายของเขาเนี่ยนะครับจะเปียกยากแห้งไวแล้วก็ใส่สบายนั่นเองนะครับ นี่ CITIZEN คือสวยมากตั้งแต่สายนะครับจนถึงตัวเรือนเลยทีเดียว นี่ครับ และจากการที่ผมได้ทดลองเล่นนาฬิกาตัวนี้นะพบว่าการใช้งานเนี่ยมันก็คล้ายคลึงกับ GA 100ในส่วนของการหมุนฟังก์ชันต่างๆนะครับนี่ครับมันสามารถหมุนเลื่อนฟังก์ชันได้ นี่ครับหมุนเลื่อนฟังก์ชันได้ คือหมุนได้ง่ายเลยแหละ หมุนไปหมุนกลับได้นะครับ แล้วฟังก์ชันของนาฬิกาตัวนี้ ก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ ยกตัวอย่างเช่น การดูเวลาต่างประเทศครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถดูเวลาต่างประเทศนะได้มากถึง 22 โซนเวลาเลยทีเดียว หรือ 30 เมืองทั่วโลกเลยนะครับ กว่า 30 เมืองทั่วโลก และนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันในการแข่งขันเรือยอชต์นะครับ การจับเวลาขอพูดนิดนึง การแข่งขันเรือยอชต์ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าเพื่อนๆดูบนหน้าปัดของนาฬิกาครับ มันจะเขียนว่านี่ครับ Starboard Track นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ Port Track ตรงนี้เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะ มันเป็นในเรื่องของการใช้การแล่นเรือใบโดยเฉพาะนะครับ ในวงกลมด้านนอกตรงนี้ เราจะเรียกว่า sailing with the wind นะครับ มันจะเป็นการบอกว่าอย่างตรงนี้ฮะ starboard track เนี่ยจะเป็นการบอกว่าเรือกำลังแล่นอยู่โดยมีลมเข้ามาทางกราบขวาของเรือนะครับ ถ้าด้านล่างจะเป็นการบอกว่า port track ตรงนี้เห็นไหมจะเขียนว่า port track ตรงนี้นะครับ ขอซูมไม่ใกล้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ คือรายละเอียดบนหน้าปัดของตัวนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแหละนะครับ ใน port เห็นไหม port range นะครับ มันจะมีเขียนได้หมดเลย อย่างคำว่า port range ตรงนี้นะครับ หรือ port track ตรงนี้มันจะบอกว่าเรือกำลังแล่นอยู่โดยที่มีลมพัดมาทางกราบซ้ายของเรือ คือการออกแบบทั้งหมดเนี่ยเพื่อการเล่นเรือใบเล่นเรือยอชต์โดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ตรงนี้ ทั้งหมดเลย คราวนี้มาดูในส่วนของ ตัวอื่นกันบ้างนะครับ นาฬิการุ่นนี้เนี่ยจะใช้ระบบในส่วนของ Eco Drive Eco Drive มีข้อดียังไง Eco Drive นี่นะครับจะเป็นนาฬิกาที่ สามารถที่จะชาร์จพลังงานแสงได้ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสนิดนึงนะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ นี่ครับรายละเอียดบนตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ นาฬิกาในส่วนของ Eco Drive เนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่ชาร์จพลังงานโดยแสง ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ แสงประดิษฐ์ของมนุษย์นะครับ แสงเทียน แสงไฟสามารถชาร์จพลังงานได้ตลอดเวลาเลย ข้อดีคือทำให้เรานะครับไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยๆ นี่คือข้อดีของระบบ Eco Drive แล้ว Eco Drive เนี่ยมันเป็นระบบที่มีชื่อเสียงของนาฬิกา Citizen นั่นเองนะครับ เอาละคราวนี้พูดถึงระบบต่างๆไปแล้ว ผมอยากให้เพื่อนนะครับได้ชมความสวยงามโดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง สังเกตเนื้องานครับ งานเขาเนี่ยจะเป็นงานที่เนียบมาก ครับ สาย จากการได้ทดลองใส่สายของผมนะ ผมรู้สึกเลยว่าตอนที่ใส่แล้วเนี่ย มันกระชับแล้วก็ใส่สบายมือเลยทีเดียวนะครับยกอย่างที่บอกครับว่าเป็นโพลียูเรเทนแบบนิ่มนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถที่จะกันน้ำได้มากถึง 200 เมตรเลยทีเดียว คราวนี้มาดูในส่วนของฟังก์ชันบ้าง ขอพูดฟังก์ชันบ้างนะครับว่าฟังก์ชันตัวนี้ขอหมุนให้ดูเลยมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับพอเราหมุนไป ถ้าเป็น range อย่างนี้นะครับ มันจะพูดถึงในส่วนของฟังก์ชันในการจับเวลาการเล่นเรือใบนั่นเองนะครับ เป็นการจับเวลาแบบโดยเฉพาะเลยของการกีฬาเล่นเรือใบนะครับ เลื่อนลงมาอีก ก็จะบอกได้หมดเลยนะครับ timer การนับเวลาถอยหลัง alarm นาฬิการุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้นะครับ และสามารถตั้งปลุกได้มากถึง 2 ครั้งด้วยกัน นะครับและอันสุดท้ายที่เขียนว่าเซตเนี่ยคือการตั้งเวลา นาฬิการุ่นนี้ก็สามารถตั้งเวลาได้ง่ายนะเพียงแค่ดึงเม็ดมะยมขึ้นมาครับ เราก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้แล้วนี่ครับมันก็ จากการเล่นของผมนะตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะเล่นยากแต่พอเล่นจริงๆเลยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็เล่นง่ายนะมันเล่นไม่ยากเลยนะครับทำให้ดูเลยนี่ครับ เดี๋ยวผมทำอีกอันนึงให้ดูดีกว่าอันนี้ง่ายกว่าตรง time ตรงนี้นะครับพอดึงขึ้นมา มันก็จะเข้าสู่การตั้งเวลานะครับ กดด้านบนเนี่ยจะเป็นการเลื่อน เห็นไหมมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเลย และวิธีการปรับเวลาเนี่ยเพียงแค่หมุนเม็ดมะยมขึ้นหรือลงแค่นั้นเองครับก็สามารถที่จะปรับเวลาได้ละ คือคนที่เล่น G-Shock อยู่หรือว่าใช้นาฬิกาประเภท G-Shock อยู่คือจับเลยเนี่ยแป๊บเดียวก็ใช้เป็นแล้วนะครับพอกดลงไปเข็มมันก็จะวิ่งไปเองเลยเห็นไหม นี่ครับ พูดถึงส่วนเข็มนาฬิการุ่นนี้จะต่างกับ G-Shock อย่างหนึ่งคือถ้าเป็น G-Shock เนี่ยจะมีไฟหน้าจอแต่ Citizen เนี่ยนะครับจะไม่ใช้ในส่วนของไฟหน้าจอแต่จะเป็นระบบในส่วนของพรายน้ำเรืองแสงอย่างนาฬิกาตัวนี้จะมีพรายน้ำเรืองแสงในส่วนของเข็มไม่ว่าจะเป็นเข็มสั้นเข็มยาวหรือในส่วนของ marker ต่างๆนะครับจะสว่างมากในตอนกลางคืนเดี๋ยวผมปิดไฟดูดีกว่าเวลาปิดไฟมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ฮะ นี่ผมถือว่ามันมองชัดเจนนะแต่จุดหนึ่งที่ผมอยากให้เพิ่มมากๆเลยถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากให้นาฬิกาตัวนี้มีไฟเหมือน G-Shock ถ้ามีไฟนะผมคิดว่ามันคงเท่น่าดูเลยอะมันเป็นนาฬิกาที่แบบ ออกแบบมาดูหรูหราแต่ก็มีไฟสวยงามเอ้ยผมว่ามันน่าจะเจ๋งนะในความคิดผมนะอันนี้ต้องเล่าให้ฟังในความคิดของผมนะครับเอาล่ะคราวนี้มาดูในส่วนของขนาดและน้ำหนักกันบ้างว่านาฬิการุ่นนี้มีขนาดและน้ำหนักเท่าไหร่นะครับขนาดและน้ำหนักนะครับนาฬิการุ่นนี้วัดจากทางซ้ายไปทางขวานาฬิกาเรือนนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 44 มิลเท่านั้นเองนะครับคือนาฬิกาขนาดไม่ใหญ่มากนะครับความลึกของกรอบครับเมื่อมองจากด้านข้างความลึกของกรอบเนี่ยจะอยู่ที่ 14.3 มิล น้ำหนักนาฬิการุ่นนี้มาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 118 กรัมเท่านั้นเองนะครับก็ตัวเรือนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะดูแน่นให้ดูฮะมันจะค่อนข้างที่จะดูแน่น ถ้ามาด้วยน้ำหนักที่ 118 กรัมผมถือว่าไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่านาฬิกาตัวนี้อาจจะเป็นเพราะว่านาฬิกาตัวนี้นะครับมันถูกออกแบบมาให้เป็นนาฬิกาแบบลำลองนะครับใส่เล่นใส่เที่ยวก็ได้มันก็เลยน้ำหนักไม่มากนะครับคราวนี้มาดูราคากันบ้างราคาเปิดตัวในประเทศไทยนะครับราคาปกตินะจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทฟังไม่ผิดครับ 25,000 บาทแต่ถ้าเป็นราคาโปรโมชั่นหรือราคาลดแล้วนะครับจะอยู่ที่เรทประมาณ 17,500 บาทจนถึง 19,500 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าถามผมว่านาฬิการาคาขนาดนี้เป็นอย่างไร ผมมองอย่างนี้ครับว่า Citizen เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้วก็ทนทานการซ่อมเนี่ยแทบจะไม่มีเลยหรือการเปลี่ยนในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยแทบจะไม่มีเลยก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะคือในส่วนของกระจก รุ่นนี้จะเป็น Mineral Crystal นะครับ ราคาประมาณนี้ในความคิดของผมคือถ้าเป็นในส่วนของ Sapphire น่าจะดีกว่านี้ในความคิดผมนะถ้าเป็นในส่วนของ Sapphire ก็น่าจะดีกว่านี้แต่ Mineral Crystal เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นนาฬิกาที่สามารถเป็นกระจกที่สามารถที่จะกันรอยได้อยู่นะครับแต่อีกนิดนึงถ้าเป็น Sapphire นะมันน่าจะดีกว่านี้ผมคิดแค่นั้นเองนะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับผมขอใส่นาฬิกาเรือนนี้ครับเพื่อนๆได้ชมว่าเวลาที่ใส่บนข้อมือแล้วเนี่ยมันจะได้อารมณ์ความรู้สึกแบบไหนนี่ครับ เป็นไง ผมคิดว่านะ ในความคิดผมนั่นจริงๆนะ ผมชอบ เพราะด้วยความที่หน้าต่างเขาเนี่ยเหมือนกับนาฬิกา G-Shock ที่ผมถนัดและก็ที่ผมใส่บ่อยด้วยนะครับ ผมว่ามันสวยเลยแหละนะครับ นี่ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้รู้จักกับนาฬิกา Citizen เรือนนี้นะครับ โอเค วันนี้ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และเจอกันคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ